ดูครับโอ้ยดูปลอบใจกันครับผมคำหมื่นตกใจมากครับผมรถยางระเบิดนะครับผม ครับผมตอนนี้นะครับก็ จอดรอ เปลี่ยนยางครับผม เอายางอะไรมาใส่ก่อนนะครับ เช็คดูว่ายางอะไรใส่ได้ไหม นะครับดูแผลครับผม แตกตุ้มตามเลย ยางเส้นข้างในครับล้อหลังข้างใน นะครับ ก็เอาช้างลงรถก่อนนะครับผม คำหมื่นก็ยืนกินหญ้ารอข้างล่างนะครับ รถตัวเองก็ไดไม่ชาร์จนะครับ พอเอารถหัวหน้ามาก็ยางระเบิดครับผมโอ้ขาหลัง เพื่อนๆก็ยังลงเขามาไม่หมดนะครับผมตอนนี้เราเดินทางมาก่อนนะครับ เราเดินทางมาก่อนแล้วทีนี้รถก็มา ยางระเบิดก่อนนะครับก็เลย แวะเข้าร้านดีครับผมที่ออกจาก จุดระเบิด ประมาณ1 กิโลนะครับก็มาถึงร้านซ่อมเลย มาถึงร้านยางเลยนะครับ เฮ้ยมาแล้วนี่ โดนคำหมื่น ยกขาใส่นี่ เฮ้ย
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับก็กินหญ้าอยู่ครับผมตอนนี้นะครับ
ฟังถึงน้องไทยช่วยกอด
เอา
ปลอบใจค่ะ
เอา เอา
ใจ ของตั้งแต่ตอนลงรถให้ควานโต้งนะคะ เพราะว่าตกใจเราเปิดท้ายรถปุ๊บทั้งฉี่ทั้งมูลกองมาเริ่มเลยนะคะแม่เพราะว่าควานโต้งบอกว่าเวลาระเบิดแล้วรถมันจะสะเทือนแรงนะคะควานโต้งก็ขึ้นไปกอดปลอบใจให้
ศรีนวลกลับมาครับผม ศรีนวลกลับมาหาเพื่อน ขับเลยไปครับผมก็เลย ย้อนกลับมาคืนครับผม ศรีนวลย้อนกลับมาคืนครับผมเพื่อมารอกันนะครับผม ไปหาเพื่อนไปนั่นเพื่อนมาให้กำลังใจแล้วเนี่ย เพื่อนมาให้กำลังใจแล้วเนี่ย โอ้ โอ้ โอ้เพื่อนสาวอยู่บนรถครับผม เพื่อนสาวรออยู่บนรถครับ อันนี้ซ่อมอยู่ครับผม
คุณระดาบอกน้องไทยช่วยขอบคุณ
เปลี่ยนหรือบ่ปลอดภัยหรือบ่นี่
3,000 คะแนนน้องไทย
ฮะ
คุณระดาให้ 3,000
ยังไม่บ่มีดิ
คุณระดาอีกครั้งนะคะที่รักและเมตตาที่คอยช่วยเหลือครอบครัวคำหมื่นเสมอมานะคะ
อันนี้ก็รถพ่อใหญ่ทองขาวเสร็จแล้วเหรอ
ครับ
เรียบร้อยแล้ว
มีช่างแดงช่างโอ้หลายช่างเลย
อ๋อยังไง
พาร์ทมันติดกระดิกตัวไม่ได้ครับ
อ๋อ
โอ้ปลอดโล่งใจเลยดี
ทำเองบ่
หมอปลาแดง ช่างแดงช่าง ขวา
เอาใส่ว่าเขาอู
นะ
ใส่ว่าเขาอู
เอาช่างมาอยู่พากันทำเองเลย
อ๋อ ดูครับโอ้ยดูปลอบใจกันครับผมก็เหมือนตกใจมากครับผมรถยางระเบิดนะครับผม ยืนกอดงวงกันอยู่ครับผม ทีมงานก็มากันเกือบจะหมดแล้วครับผมจอดรอกันครับผม จอดรอรถคำหมื่นครับ
ก็ พอดีก็ได้โทรมาหาควันโต้งอยู่
รถแม่มูลก็มาแล้วแม่มูลก็มาแล้ว
แม่มูล
ลงออกจากด่านมาครับผมด่านตรวจฉี่ครับผม
เหลือพี่ดาวใช่ไหมเหลือพี่ดาว
ทุกคนปลอดภัยครับผมเหลือพี่ดาว ทุกคนรอดทุกคนเพราะว่าทีมงานเราปลอดสารครับผม เจ๊อ้วนกับศรีนวลครับ
คนนี้เขาขาดยาไม่ได้เขาเติมยาเรื่อยๆ
ระเบิดเลย ครับ ครับ ทีมงานครับผมให้กำลังใจ มาให้กำลังใจ
พี่ดาวอยู่ท้าย
ตอนนี้มาหมดแล้วครับผมรถพี่ดาวก็มาแล้ว
นะคะพี่ดาว
พี่ดาวก็มาแล้ว
พี่ดาวก็มาครบทุกเชือกแล้วนะคะตอนนี้นะคะ
แน่นเอียด เดี๋ยว เสร็จแล้วครับผมเดินทางต่อครับเพื่อนๆก็ไปแล้ว จุดไป เฮ้ย ไปเร็วไปเฮ้ย ไปเฮ้ย เฮ้ย ขึ้นไปเฮ้ย ขึ้น เฮ้ย ไปเร็วเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย